จังหวัดพัทลุงภายใต้การกำกับดูแลและการบริหารงานโดยนายสุเมธบุญยกพัฒนาการจังหวัดได้ร่วมกันจัดทำกรอบแนวทางและจัดประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานตัวชี้วัดการพัฒนาชุมชนตามประเด็นยุทธศาสตร์จำนวน สิบเอ็ด ตัวชี้วัด กำหนดเป้าหมายตามแนวทางการดำเนินงานตามคำรับรองการปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และลงนามคำรับรองระหว่างพัฒนาการจังหวัดกับหัวหน้ากลุ่มงานหัวหน้าฝ่ายและพัฒนาการอำเภอรวมทั้งหัวหน้ากลุ่มงานและหัวหน้าฝ่ายกับนักวิชาการพัฒนาชุมชนและเจ้าหน้าที่ทุกคน ในส่วนของอำเภอได้จัดประชุมชี้แจงและมอบหมายให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนวิเคราะห์ข้อมูลงานพัฒนาชุมชนในความรับผิดชอบแล้วนำผลการวิเคราะห์มาจัดทำรายละเอียดตัวชี้วัดหรือ เค พี ไอ แต่ละบุคคล จัดทำโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ระดับอำเภอและระดับตำบล รวมทั้งพัฒนาการอำเภอลงนามคำรับรองกับพัฒนากร จังหวัดพัทลุงมีการกำหนดเป้าหมายการดำเนินงานตัวชี้วัดตามคำรับรองการปฏิบัติราชการกรมการพัฒนาชุมชนประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปรากฏผลการดำเนินงานดังนี้ จังหวัดพัทลุงได้ขับเคลื่อนคำรับรองการปฏิบัติราชการกรมการพัฒนาชุมชนและคำรับรองการปฏิบัติราชการภายในหน่วยงานประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวน เก้า ขั้นตอนดังนี้ ผลการดำเนินงานขับเคลื่อนคำรับรองการปฏิบัติราชการของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพัทลุง ประจำปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปรากฏผลดังนี้ คำรับรองการปฏิบัติราชการกรมการพัฒนาชุมชน เก้า ตัวชี้วัดได้แก่
ในส่วนของโครงการริเริ่มสร้างสรรค์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพัทลุงได้กำหนดข้อเสนอโครงการริเริ่มสร้างสรรค์เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของกรมการพัฒนาชุมชนให้ครอบคลุมทั้งหกประเด็นยุทธศาสตร์คือโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งประเด็นยุทธศาสตร์เด่น โดยยึดหลักการและเหตุผลให้บุคลากรมีขีดสมรรถนะสูงมีระบบการทำงานการบริหารงานที่สามารถวัดผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรม สามารถตอบสนองวิสัยทัศน์กรมการพัฒนาชุมชนที่มีประสิทธิภาพและกำหนดวัตถุประสงค์ไว้ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้การดำเนินงานพัฒนาชุมชนของจังหวัดพัทลุงเป็นไปในทิศทางเดียวกัน สอง เพื่อให้งานพัฒนาชุมชนมีความเข้มแข็งอย่างน้อยหนึ่งประเด็นยุทธศาสตร์ต่อหนึ่งอำเภอ และ สาม เพื่อให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคนมีกิจกรรมเด่นอย่างน้อยหนึ่งกิจกรรม โดยได้กำหนดกรอบแนวทางการทำงานการบริหารงานในระดับจังหวัดไว้ดังนี้ หนึ่ง ทีมบริหารของจังหวัดร่วมกับพัฒนาการอำเภอกำหนดกรอบแนวทางการดำเนินงานตามประเด็นยุทธศาสตร์กำหนดรายละเอียดตัวชี้วัดหรือเป้าหมายตามกรอบการประเมินให้แต่ละอำเภอเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สอง ประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานแก่เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคนที่เขื่อนรัชประภาอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาม กำหนดทีมแบ่งทีมโซนสนับสนุนการดำเนินงานตามตัวชี้วัดงานพัฒนาชุมชนและโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ สี่ สนับสนุนผลการดำเนินงานรายงานผลงานและประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานให้ทราบทั่วกันทุกระยะการดำเนินงานทุกช่องทางและทุกระดับ ในส่วนของแนวทางการทำงานในระดับอำเภอประกอบด้วย หนึ่ง ทีมงานพัฒนาชุมชนอำเภอร่วมกำหนดเป้าหมายการดำเนินงานพัฒนาชุมชนและกำหนดโครงการริเริ่มสร้างสรรค์หนึ่งอำเภอหนึ่งประเด็นยุทธศาสตร์เด่น และพัฒนากรทำคำรับรองในการทำงานกับพัฒนาการอำเภอ สอง ทีมงานพัฒนาชุมชนอำเภอร่วมกำหนดโครงการริเริ่มสร้างสรรค์และพัฒนาการอำเภอทำคำรับรองในการทำงานกับพัฒนาการจังหวัด โครงการริเริ่มหนึ่งอำเภอหนึ่งประเด็นยุทธศาสตร์เด่น สาม ทีมงานพัฒนาชุมชนอำเภอขับเคลื่อนตามแผนปฏิบัติการโดยทีมงานจังหวัดสนับสนุนติดตามนิเทศตามห้วงระยะเวลา สี่ สรุปผลการดำเนินงานรายงานผลงานและประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานให้ทราบทั่วกันทุกระยะของการดำเนินงานทุกช่องทางและทุกระดับ ผลการขับเคลื่อนโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ในระดับอำเภอรวมจำนวน สิบเอ็ด โครงการแยกตามประเด็นยุทธศาสตร์ดังนี้ หนึ่ง ประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนให้เข้มแข็งจำนวน เก้า โครงการอาทิเช่นโครงการหนึ่งพัฒนากรหนึ่งหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของอำเภอเมืองพัทลุง อำเภอควนขนุน อำเภอศรีนครินทร์ และอำเภอตะโหมด สอง ประเด็นยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนแผนชุมชนจำนวนหนึ่งโครงการได้แก่ โครงการหมู่บ้านที่มีแผนชุมชนที่มีคุณภาพตามเกณฑ์ของอำเภอป่าบอน สาม ประเด็นยุทธศาสตร์การเสริมสร้างขีดสมรรถนะองค์กรจำนวนหนึ่งโครงการได้แก่ โครงการพัฒนาศักยภาพพัฒนากรในการทำงานด้วยระบบข้อมูลสารสนเทศหนึ่งคนหนึ่งเว็บไซต์ของอำเภอป่าพยอม และผลการดำเนินงานโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ในระดับตำบล รวมจำนวน สี่สิบสอง โครงการแยกตามประเด็นยุทธศาสตร์ดังนี้ หนึ่ง ประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนให้เข้มแข็งจำนวน แปด โครงการอาทิเช่น โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของตำบลปันแต่อำเภอควนขนุน สอง ประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนาทุนชุมชนจำนวน ยี่สิบ โครงการอาทิเช่น โครงการพัฒนากองทุน โครงการกขคจ สู่ความเข้มแข็งของตำบลพญาขัน อำเภอเมืองพัทลุง สาม ประเด็นยุทธศาสตร์การเพิ่มขีดความสามารถผู้นำชุมชนจำนวน สิบ โครงการอาทิเช่น โครงการปรบมือให้คนดีของตำบลโคกทรายและทุ่งนารี อำเภอป่าบอน สี่ ประเด็นยุทธศาสตร์ส่งเสริมการจัดการความรู้ของชุมชนจำนวน สี่ โครงการ อาทิเช่น โครงการถอดบทเรียนครัวเรือนต้นแบบ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ของตำบลกงหรา อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง